สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกมRagnarok M Eternal Love 2.0 เช่นเคยนะครับก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดู รีวิวนะฮะสัตว์ขี่นะครับ 50% นะ Move Speed นะฮะที่เคยรีวิวไปใน รวมกิจกรรมนะครับ เดือนกันยายนนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ดูนะลิงก์คลิปนะครับที่เป็นแนะนำกิจกรรมนะก็สำหรับ กิจกรรมนี้นะฮะมันจะเป็นในส่วนของ ผมจะบอกวิธีได้รับสัตว์ขี่ Move Speed 50% ตัวนี้มานะก็เดี๋ยวไปในตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวให้เข้ามาดูสมุดคู่มือนะครับผจญภัยก่อนนะฮะ แล้วก็ไปที่สัตว์ขี่นะฮะ นี่ครับหน้าตาสัตว์ขี่ของเดือนกันยายนนะครับที่เป็น Limited Edition จะเป็นตัวนี้นะ นี่ครับมันจะเป็นFenrir Pulse นะครับผม อันนี้จะเป็นสี ขาวน้ำเงินนะ เป็น Type 6นะฮะ อันนี้จะเป็น Red Black ก็เป็นดำแดงนะนี่ครับ stat จะให้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะก็คือ Move Speed นะฮะ 50% นะครับนี่ฮะถือเท่ๆเลยนะเห็นไหม Move Speed 50% นะครับ แล้วก็ได้กระเป๋าเพิ่มขึ้น40ช่องนะ นี่ครับเห็นไหมฮะ แล้วก็จะ นี่ครับเขาเขียนเลยว่า จะปลดในส่วนของ ATK 8 MATK 8 ด้วยนะ นี่ครับเห็นไหมเหมือนกันทั้ง2อันเลยนะมันก็เปลี่ยนสีกันนะครับ เท่ๆเลยอะเห็นไหม แต่จะเอาเลยนะเท่ๆเลยนะ ดูดิสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับหายากนะครับที่เป็น move speed 50% เนี่ย ซูมออกให้ดูนะประมาณนี้นะ ถ้าเป็นสีแดงก็จะประมาณนี้ นี่นะประมาณนี้นะครับโอเควิธีได้รับมันมาทำยังไงนะฮะก็เป็นไกด์นำทางนะสำหรับส่วนตัวของผมเองก็ยังไม่ได้ตัวนี้มานะฮะแต่ว่าวิธีได้รับมาจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ไปที่ Richard นะครับ นี่ครับมันจะมีกล่อง Super Value นะ ก็เป็นกิจกรรมนะครับ1สัปดาห์นะตอนนี้เหลือประมาณ5วันนะฮะก็ ราคากล่องเนี่ยมันอยู่25เหรียญแมวนะมันจะเป็นกล่องที่มีชื่อว่าFenrir Blessing นะครับนี่ครับ เขาบอกเนี่ยเปิดมาเนี่ยจะมีโอกาสนะครับ 0.2% นะครับได้รับในส่วนของ Mount Watcher ก็คือตัวนี้เลย ไอตัว Mount Watcher นี่แหละตัวที่ผมกดให้ดูก็คือตัวนี้เนาะ นี่แหละนะฮะนี่ไง Move Speed นะฮะ นี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ 0.5% นะครับ จะได้รับในส่วนของMVP Unlock Card Album เนาะ แล้วก็สำหรับกล่องเนี้ยครับ ถ้าเกิดเราเปิดเนี่ย มันจะการันตีในส่วนของ Nolen Card นะ 40-60 ชิ้นนะ แล้วก็ Glam Dust 20-35 นะครับ Mola Coin 25-40 นะครับ แล้วก็เงิน 2 ล้านนะ นี่ครับ แล้วก็ การันตีที่ 200 กล่อง ถ้าเกิดคุณเปิด 200 กล่องเนี่ย คุณได้สัตว์ขี่ตัวนี้แน่นอนนะ ก็ลองไปคูณกันดูนะว่าต้องเสีย เหรียญแมวเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ลองกันดูนะครับ limit ในการซื้ออยู่ที่ 300 กล่องนะฮะ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือวิธีได้มันมาแหละประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้สัตว์ขี่เท่ๆนะครับ Move Speed 50% นะฮะ ก็จัดกันไปนะครับ ตามอัธยาศัยนะฮะ อันนี้ก็มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะ เป็นไกด์แนะนำแนวทางนะ โอเคแล้วผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ